อ่ะสวัสดีครับน้องครับ บ่ายสามครึ่งนะครับพี่อัยเข้าออเดอร์ไปตั้งแต่เช้าออเดอร์เดียวนะครับ ยังไม่ได้เข้าอีกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันสักหนึ่งออเดอร์นะครับหนึ่งออเดอร์พอนะฮะตั้งแต่แปดโมงกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สักหนึ่งออเดอร์ว่าจะเป็นยังไง นะครับ บ่ายสามกว่าๆ มาครับมาหลังแท่งนี้นะฮะกดแน่ๆนะครับ มาครับพี่อัยกดแล้วนะครับ อ่ะช้าไปนิดนึงนะครับช้าไปนิดนึง กลัวมันเปิดแล้วมันไปเลยนะครับเลยตัดสินใจกดตั้งแต่เปิดแท่งนะฮะ อ่ะไปไหมนะครับไปไหมเอาใจช่วยนะครับพี่อัยมองว่ามันมีเปอร์เซ็นต์การขึ้นสูงนะครับไปแล้วครับไปอย่างที่คาดการณ์นะครับเป็นออเดอร์สองของวันนะฮะ อันนี้อยู่ใน follow trend นะครับอยู่ใน follow trend นะพี่อัยไม่เข้าตามตาม Sto มันแจ้งนะครับเพราะว่ามองภาพรวมของกราฟแล้วมันมันไหลแล้วนะฮะ follow trend ต้องรอแท่ง confirm นะครับทะลุแนว grid นะครับก็ กดเข้าออเดอร์ในแท่งถัดไปนะครับใครอยู่ใน follow trend ก็ อ่าออเดอร์นี้น่าจะกดนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ลากันที่หนึ่งออเดอร์ครับน้องครับสวัสดีนะครับผม